วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสายพานรถออโตเมติก รุ่น Honda Forza ของ
ช่องอายตี๋พาเที่ยวพาทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกลับมาพบกับช่องของผมอีกแล้วนะครับช่องอายตี๋พาเที่ยวพาทำนะครับ บางทีก็พาไปเที่ยวบางทีก็พาทำนู่นทำนี่รีวิวของต่างๆจากการใช้งานจริงนะครับ วันนี้จะพามาทำอะไรเอ่ยก็คือวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสายพานรถออโตเมติก รุ่น Honda Forza ของผมนะครับ ก็ดูว่าเป็นแนวทางได้ จริงๆรถที่เป็นสายพานเนี่ยส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันนะครับจะมีชุดคลัตช์ ชุดกระโหลกคลัตช์ ชุดพู่เล่ด้านหน้าแค่นั้นเองก็ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนสายพานไหนๆถอดมาเปลี่ยนสายพานแล้วเราก็จะล้างชุดข้างด้วยฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีทำให้ ชุดคลัตช์มันลื่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศระยะการเปลี่ยนนะครับเห็นเพื่อนๆหลายคนก็บอกกันมาว่าประมาณ 25,000 กิโลทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับลุยน้ำเยอะไหมขับในที่สถานที่ที่ฝุ่นเยอะไหม นะครับก็อาจจะไม่ถึงหรืออาจจะเลยได้เยอะแต่อันนี้มัน 35,000 กิโลละผมก็นึกอยากจะเปลี่ยนขึ้นมาก็เลยเปลี่ยนดีกว่าเพื่อความสบายใจอาการมันจะไม่เห็นหรอกครับจะขาดก็ขาดเลยผมมันไม่ใช่ช่าง ก็เรียนรู้จากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูมาหลายๆที่หลายๆเว็บดู YouTube บ้างอะไรบ้างแล้วก็มาลองทำการล้างชุดข้างผมเคยล้างมา2ครั้งแล้วแต่สายพานเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนครั้งแรกที่ 35,000 กิโล บางคนเนี่ยเป็นแสนเลยสายพานยังดีอยู่เลยก็มี ไม่ได้มีอะไรแน่นอนนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดนะครับผมก็จะมีนี่บล็อกไฟฟ้านะครับแจต๊อกแต๊กแบบนี้นะครับไขควง4แฉกบล็อก6เหลี่ยมเบอร์8นะครับ กับเบอร์10อันนี้ถอดแข้งข้างชุดข้างด้านในนะครับก็จะมีเบอร์14กับเบอร์17นะครับประแจ L 6เหลี่ยมเบอร์5นะครับแล้วการทำความสะอาดก็จะมีพวกแปรงแบบนี้นะครับผ้าเช็ดแล้วก็ตอนที่ผมประกอบนะครับผมก็จะมี ใส่จาระบีตรง เฟืองชุดข้างด้วยเพื่อ ลดการเสียดสีนะครับ สายพาน Honda Forza 300 นะครับแท้เลย Honda นะครับอันนี้ซื้อมา รู้สึกจะ900 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็คือกรองอากาศนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ผมจะใช้เจ้าบล็อกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มันง่ายสะดวก บล็อกตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวไว้แล้วดูที่มุมขวาบนท่านผู้ชมได้นะครับไปดูบล็อกไฟฟ้าตัวนี้ตอนนั้นซื้อมาใหม่ๆเลยแล้วก็ลองรีวิว นะครับมันง่ายสะดวกมากเลย แล้วตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้เป็น หกเหลี่ยมเบอร์ 5นะครับ มี3ตัวนะครับไซส์เดียวกันหมดเลยหกเหลี่ยมเบอร์5นี่ออกแล้ว มีบล็อกอันนี้อีก นี่ครับจุดนี้นะครับเบอร์10ต้องถอดด้วย เบอร์8หลังจากถอดตัวนี้ออกก็จะมี1 2 3ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ใช้เบอร์10แล้ว2ตัวนี้เบอร์8เหมือนเดิมนะครับไซส์กลางนะครับจะมีมุมนี้นะครับแล้วก็มุมล่างอันนี้นะครับเฉียงกันอย่างนี้เลย ไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางแล้วก็ไซส์ยาวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รวมแล้วก็จะเป็น ไซส์กลาง2ตัว มุมซ้ายบนมุม ขวาล่างนะครับแล้วก็2 3 4 5 6 7ไซส์เล็ก7ตัวนะครับ ก็โยกออกมา โอ้โหฝุ่นแบบอย่างเยอะเลยดูดิ ดูนะโอ้โห ฝุ่นแบบเยอะเลยแหละ แล้วถอดออกมานะครับ ตรงที่เฉียงบนล่างน่ะ มันจะมีตัวนี้ด้วยนะเหล็กตัวนี้มันชอบหลุดออกมาเนี่ยตัวนี้ต้องระวังมันหายนะครับ ตัวนี้ก็หลุดได้นี่ไง ส่วนกระโหลกตรงนี้กับชุดด้านหน้านี้นะครับอันนี้เบอร์17อันนี้เบอร์14นะครับจริงๆเนี่ยใช้บล็อกอย่างเงี้ยจะง่ายเดี๋ยวผมลองดูผมมีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยครับตัวจับคลัตช์ แล้วก็ใช้บล็อก ลองดูเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ซื้อตัวนี้นะครับมันไม่มีความยาวถ้ายาวพอนะ ขัดก่อน ไม่ออก เนี่ยถ้าใช้ตัวนี้ง่ายมากเลยดูนะ ออกละแบบ ง่ายสุด ไม่ยุ่งยาก ออกมาแล้วครับ แล้วก็จะมีแหวนรองแบบขนาดใหญ่เลย ถอดกระโหลกออกมา ฝุ่นแบบจับอย่างเยอะอะดูดิ ถอดชุดนี้ด้วย เบอร์อะไรเอ่ย14ง่าย ทีเดียวก็ออกเลย โอ้ยฝุ่น นี่ครับอันนี้คือของใหม่ เห็นไหมตรงร่องอะไรมันจะไม่มีรอย อันนี้จะเริ่มมีรอยแตกแล้ว เห็นปะ เริ่มมีรอยแตกขึ้นมา สมควรที่จะเปลี่ยนแล้วแหละ ยืดออกมานิดนึงเว้ยเนี่ยอันนี้ก็คือของเก่า ยืดกว่ากันหน่อย นิดนึงเนี่ยช่วงนี้เห็นปะ เดี๋ยวมาดูดฝุ่นปัดฝุ่นก่อน เห็นไหมฝุ่น อย่างเยอะเนี่ยดูฝุ่นตรงนี้นะ ดูดิ ฝุ่นแบบเยอะมาก ผมจะไม่ถึงกับขนาดล้าง ด้วยน้ำนะครับก็ใช้ดูดฝุ่นเอา นี่ก็ถอดออกมาได้ โห ชุดเม็ดนี่ก็ฝุ่นเยอะ เนี่ยชุดเม็ดอะ ฝุ่นแบบบานเลยอะ แต่จริงๆไปล้างได้นะ ล้างด้วยน้ำได้แต่ต้องเช็ดให้แห้ง ขนาดอันนี้ไม่ได้มีอาการออกตัวสั่นหรืออะไรนะ ดูตรงนี้นะ โอ้โห ดู เหรอ ตกใจไปทำไมฮะ กรองอากาศต้องเปลี่ยนทุกกี่พันโล เป็นน็อต4แฉก 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นหกเหลี่ยมตัวหนึ่งเบอร์ตรงนี้นะครับ หกเหลี่ยมตัวนี้เบอร์10นะครับ พอเปิดมาก็จะเป็นสี่แฉกอีก1 2 3 ตัวนะครับ โอ้กรองอากาศนี่คือน่าเปลี่ยนมากเลย ดำแบบ เหนียวเหนียวอ่ะกรองอากาศนี่คือถอดไม่จำเป็นต้องถอดชุดนี้ได้นะครับ มีซีลยาง มา นี่ใหม่กิฟเลย นี่ครับใหม่กิฟเลย Honda แท้ ใส่เข้าไปนี่ เทียบกับของเก่า โอ้โห คนละเรื่องเดียวกัน โอ้ย มุกครับมุก วางยา ถ้าหมุนเข้าอ่ะใช้นี่ไม่ได้มันจะแน่นเกิน เดี๋ยวมันจะพัง ผมก็จะอัดจระบีเข้าไปตรงนี้หน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มัน ลดการเสียดทาน ไม่รู้ช่างเขาใส่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจถ้า ผมทำผิดก็แนะนำ ที่ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ คราวนี้ก็ใส่เม็ดลงไป หันไปทางเดียวกันนะครับ ด้านเป็นอย่างเงี้ยเป็นร่องกับด้านเรียบก็เราก็หันด้านร่องมาทางเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ลงไป ประกอบ ใส่เข้าไป โอ้ย มา ใส่สายพานนี่ใส่ยากหน่อยต้อง เหยียบนี้แล้วก็ดึงเห็นไหมตอนใส่เข้าไปทีแรก มันจะอยู่อย่างเงี้ยเราต้องดึงเข้าไปกลางๆโอ้ใส่รองเท้าก่อน เห็นไหมเข้าไปกลางแล้ว ต้องใช้เท้าอย่างนี้แหละ ให้ฝั่งนี้มันเหลือเยอะหน่อยจะได้บิใส่นี่เข้าไปได้ มันก็จะติดสายพานเห็นป่ะ ใส่เข้าไปได้เยอะละ ก็ใส่น็อตตัวนี้ ใช่ไหมตัวนี้ เบอร์14เนี่ยถูกแล้ว จุดเนี้ยเราใช้บล็อกไฟฟ้าได้ เพราะมันต้องการขันแน่นมาก แน่นละ จุดนี้ใช้บล็อกไฟฟ้าได้จุดอื่นอย่าไปใช้ใส่กระโหลกก่อน ไม่ใช่ช่าง เพื่อลดการเสียดสี เราใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ยึด ตัวนี้ เบอร์17ตัวนี้ก็ใช้บล็อกไฟฟ้าได้ พอ เสร็จเรียบร้อยการเปลี่ยน อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับเห็นไหมมันหลุดออกมาแล้ว นี่ มันจะอยู่มุมนี้มุมนี้ สลับด้านกัน ยึดตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนก่อนจะประกอบชุดเนี้ยยึดตัวนี้ก่อน มันอยู่ด้านใน ยึดน็อตตัวยาวก่อนเลยนี่ที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วก็สองไซส์กลาง มาเทียบกันดู นี่ไง สองไซส์กลาง เนี่ยครับ มาเทียบกันดูเจอสองไซส์ นี่ต้องใส่พวก นี้ก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน สายพานของรถออโตเมติก Honda Forza แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อยที่ชุดแข้งข้างเนี่ยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คือทำเองมันก็มีความสุขไงโอเคก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย